วันนี้ผมก็อยู่ที่บริเวณสันเขื่อนของอ่างหนองเขียว สวนสาธารณะองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งก็มีพื้นที่ถึง 120 ไร่ เป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่นี่ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ชาวเชียงใหม่ชอบมาเดินเล่นมาเดินออกกำลังกาย ในช่วงตอนเย็นๆนะครับ ก็มีผู้คนมากมายทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ทั้งวัยคนทำงานนะครับ เลิกเรียนแล้วเด็กๆก็มาพักผ่อนมาเดินเล่นกันอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นจุดที่อยู่สูงสุดของสวนสาธารณะแห่งนี้นะครับ บางครอบครัวก็เอาเสื่อมาปูเอาโต๊ะเอาเก้าอี้มาตั้งนะครับ แล้วก็ทานอาหารกัน ปู่ย่าตายายทาสหลานก็พาเด็กๆมาวิ่งเล่นกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสักประมาณ6 โมงเย็นนะครับ พระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าไปแล้ว ที่เรามองเห็นภูเขานะครับ อยู่ตรงนี้ก็คือดอยสุเทพ หรือว่าเทือกเขาดอยสุเทพนั่นเองครับ ที่นี่ก็เดินได้ปั่นจักรยานได้วิ่งได้ แต่ห้ามรถมอเตอร์ไซค์ห้ามรถยนต์เข้ามานะครับ ข้างล่างที่เรามองเห็นรูปปั้นช้างไกลๆนั้นก็จะมีฟาร์มแกะมีหงส์ บริเวณโดยรอบของสันเขื่อนด้านบนนี่ช่วงนี้บรรยากาศก็ดีทีเดียว ผู้คนก็ขึ้นมานั่งชมวิวทิวทัศน์ มาพักผ่อนหย่อนใจหลังจากที่ทำงานเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันนะครับ